คุณผู้ชม จริง ๆ พ่อลูกอ่ะเขาเขาอาจจะแบบดูเหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่เขาคุยใช่ไหมแต่เขาแอบมีความรักความโรแมนติก และมีความเหมือนกันเมื่อกี้เขายืนยันเลยว่าเขาเหมือนกันทุกเรื่อง รวมทั้งเรื่องของความหอมด้วย พี่ลงนี่ตั้งแต่หนุ่มๆเลยนะ
กลิ่นด้วยป่ะ
ใช่ใช่
ต้องหอมก่อนเลย
คือไม่ได้เลยตัวเหม็นไม่ได้เลย ตัวต้องหอมอยู่ตลอดเวลา แล้วไปเล่นคาเฟ่กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยไป
ใช่
เออ
ผ่านคนแล้วสมัยก่อนคาเฟ่มันสูบบุหรี่ได้อะไรได้อย่างเงี้ย
เขาเป็นหนุ่มสำอาง
อืมกลิ่นถึงติด
แต่แต่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ทำอะไรลงไปเลย เข้าไปเดี๋ยวกินบุหรี่มันติดกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เราก็อยากจะให้มัน
แล้วสำหรับมาดามฟินใครเป็นคนเริ่มก่อน
ต้องบอกว่าหนูเป็นคนเริ่มก่อนแต่หนูรู้นิสัยเขาในการเลือกน้ำหอมเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์ซื้อให้ซะเลย
หนูหนูรู้นิสัยเขาในการเลือกน้ำหอมกันพ่อเนี่ยเป็นคนที่น้ำหอมเนี่ยถ้ากลิ่นไม่ติดกลิ่นไม่ทนกลิ่นไม่นานฉีดแล้วหมดฉีดแล้วหมดเขาจะไม่เอาเลยเขาก็เคยซื้อน้ำหอมมาเอามาลองใช้ที่บางทีแม่ซื้อมาก็มาลองใช้ที่อุ้ยยังกลิ่นไม่ติดเลยแต่เขาเนี่ยจะชอบน้ำหอมที่แบบว่าฉีดวันนี้
ติดทนติดนาน
อาบน้ำแล้วก็ยังอยู่นี่ตอนแรกอะเขาเห็นหนูในทีวีเวลาที่แบบว่ามาพูดเรื่องมาดามฟินอะเขาก็อยากลองแล้วเขาไม่พูดกับหนูเลยนะเขาไปสั่งเอง
ก็ยัง อ่า เออ สั่งเองค่ะ สั่งเองค่ะทานโทษ
เขาไปสั่งเอง
ไม่ใช่มา
นางเป็นนางแอดนางแอดฟินด้วยนะแอดฟินอะไรแอดฟินอะไร
ลุก อ่า
แอดฟินอะไรหนึ่งสองสาม
อันเนี้ย
หนึ่งสองสาม
เอ
นี่นี่
อ
นี่นี่เราส่งมาทุกวันเลยแล้วถึงเวลาเราสั่งเลย
แอดฟินหนึ่งสองสามทุก
เราสั่งเอง
เออ
เขามีโปรอะไรเขาจะส่งถึงเราใช่ไหมคะ
เลย
ถูก
เอ
เออ่
อตั้งแต่ใช้มาดามฟินลุงสั่งมาประมาณสี่สามครั้งแล้วครั้งละสาม
โอ้สั่งจริงเว้ย
ครั้งละสาม
จริงๆด้วยดูดิ
จริงเว้ยเออ
เพราะหมดสั่งใหม่หมดสั่งใหม่ก็ประมาณน่าจะสองสามเดือนอะ
เป็นสิบเอ็ด
อันนี้หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเห็นหนูในทีวีเนี่ยจริงๆเขาจะทักมาหาหนูก็ได้ว่าเฟิร์นเนี่ยเอามาให้ป้ากระปุกสองกระปุกซี่หรือเอาไปให้ป้าขวดสองขวดซี่เขา
เออ เออ
หนูดูล่าสุดนี้เขาสั่ง
สั่งเอง
ล่าสุด
โปรไหน
อันนี้ล่าสุดที่เขาส่งมาให้
เอ
ใช
ดู
หนึ่ง เอ หนึ่ง
่
โปร เอ หนึ่ง
นี่ไง
น่ารักอ่ะ
อันนี้สั่งจริง
ทำไมถึงติดใจมาดามฟิน
ตอนแรกไปไปไปกลิ่นมาจากใครก่อนที่ว่าไปเจอพี่พศใช่ไหม
ชอบกลิ่นชอบหอม คือ เออตอนอันแรกเลยถ่ายพจมานกับพจน์อานนท์
สว่างคาตาอืม
แล้วก็เออเขาเขาให้มาเพราะว่าเขาในกองถ่ายแล้วเราก็ลองใช้ดูติดใจเลยกลับมาสั่งเองแล้วคราวนี้มามารู้ตอนหลังว่าเฟิร์นสั่งแต่ไม่ขอลูก
คือมาดามฟินราคามันจับต้องได้อยู่แล้วไงเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาสั่งเองดีกว่าสีแรกที่ใช้คือสีอะไรจำได้ไหม
อ่า อืม สีดำ
สีดำ
ชอบเลย
เอ
ส่วนมากผู้ชายจะประเดิมสี
อ
เหมือนกันเลย
ดำ
สีดำเซ็กซี่พี่นุ้ยใช้สี
พี่ตั๊กให้ให้พี่นุ้ยใช้สีดำก่อนเลย
ไม่แต่เวลาสั่งไม่ได้สั่งสีดำอย่างเดียวนะสั่งหมดเลยนะ
ไปเออเป็นเซต
ใช่ใช่
สั่ง
เออ
มานี่แหละ
เป็นเซตเลยคือสีอื่นก็ใช้ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะสีดำอ่ะมันถูกกับเราเยอะแต่ว่าสีอื่นก็ดีนี่หว่า
เขาจะมีเป็นเซตของเขา ค่ะ
มัน mix กันได้มัน
ถูก
ใช่
ผสมกันได้
มันมิกกันได้
แล้วมั่นใจเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเขาเขาไม่ใช่เป็นน้ำหอมแบบธรรมดาไก่กาเขาได้รับการรับรองจากสมาคมน้ำหอมนะคะหรือว่าอีฟลาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และที่สำคัญเนี่ยหัวน้ำหอมเนี่ยเขาใช้จากหัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสเลย
อ่าฮะ ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ได้รับรางวัลการันตีเยอะแยะนะคะล่าสุดได้รางวัล Elle Beauty Star Award ปี สองพันยี่สิบ ด้วย
ว้าว
รางวัลแน่นขนาดนี้
รางวัลใหญ่เลยอืม
แล้วเขาเรียกว่าเอกลักษณ์สำคัญของมาดามฟินอย่างที่หลายๆคนก็ทราบทุกคนเนี่ยที่ไม่เคยได้ลองก็จะถามว่ามันจริงหรอมันจริงหรอแต่คนที่ได้ลองจะรู้เลยว่าเวลาที่มันจะมีหลายสีใช่ไหมคะเวลาที่เราฉีดกับตัวเราเราก็จะ มีกลิ่นหนึ่งสมมุติว่าเอาสีเดียวกันเนี่ยสีดำไปฉีดกับพ่อเรา
อืม
ด้วยความที่พอเรามันโดนเหงื่อโดนอะไรของพ่อเราก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งอีกกลิ่นหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว
เป็นเอกลักษณ์
อื
เองใช่
ม
เอาสีดำแล้วกันสีดำแล้วกันอ่า
สีดำสีดำสีดำ มันมีมันมีมันมีอยู่แล้วเพราะเมื่อเช้าก่อนไปถ่ายละครมันนั่นอยู่
เอ อ
อ๋อเออ
นี่
แล้ว
เออเออเอย
นี่ไม่เหมือนแบบไม่เหมือนซอกคอคนแก่เลยอะเหมือนซอกคอวัยรุ่นอะเหมือนเราเดินสวนตามทองหล่อ
นักนักแสดงนักแสดงใช้เยอะนะนักแสดงใช้เยอะพี่ลง
เออ
ไปกันทั้ง
เองสั่ง
ใช่
วงการ
เองอ่ะเออ
อย่างสีดำเนี่ยกลิ่นเขาจะออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วผู้ชายก็จะชอบเพราะว่ามันกลิ่นมันจะค่อนข้างที่จะเข้มข้นนิดนึง
เนอะลูกเนาะ
เออ
แต่สีแดงเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบใสๆสไตล์คุณหนูผู้หญิงก็จะชอบเป็นแบบ
เนาะ
เออเออ
นักศึกษามหาวิทยาลัยส่วนสีเขียวนี่คือเวลาฉีดแล้วแบบไปออกกำลังกายนี่ดู
เออเออ
healthy ดูสปอร์ต
โอ้ใช
ใช่ห่อมมาก
เออ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เฟิร์นอยากที่จะแนะนำก็คือเป็นโลชั่น whitening perfume เป็นโลชั่นน้ำหอมของมาดามฟินเหมือนกัน
นี่ ใช
ใช่
ซึ่งถ้าใช้คู่กันเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีสีดำสีแดงสีเขียวสามสีก็คือสีเดียวกันกับน้ำหอมเลยนะ
่ จ้ะ
อืม
ยิ่งใช้กลิ่นยิ่งติดทนนานใช่
เนอะลูกเนาะ
หมายถึงว่าพอทาเสร็จฉีดทับ
ฉีดน้ำหอมทับ
โลชั่นเลยโลชั่นเลยอ่า
ได้เลยมันจะยิ่งเพิ่มความทนทาน
ผู้ผู้ชายบางคนอาจจะไม่ชอบเอ่อเขาเรียกอะไรโลชั่นแต่ผู้หญิงอะจะต้องผิวแห้งไม่ได้นะจะต้องแบบมาให้มันชุ่มชื้นนิดนึงแล้วพอฉีดน้ำหอมทับนี่อาบน้ำกลิ่นยังไม่หลุดเลยอะ
มีเออเออ โอ
ใช่แล้วที่สำคัญพี่ๆจ๋าวันนี้เนี่ยหนูอยากให้ลองตัวใหม่มากๆเลยเป็นโลชั่นน้ำหอมสีเขียวของมาดามฟินกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นมอร์ฟีนเลยแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าเราใช้น้ำหอมกลิ่นมอร์ฟีนอยู่แล้วเนี่ย
้ เออ อืม
love มากนี่ตัวครีมซึมไวขนาดนี้นี่อะลองดมดูนะ
กลิ่นใหม่นะ อืม
อืมติดก็ชี
ทะลุแมสเลยนะคะ
นี
กลิ่น
่ได้ไหมจ๊ะ
มีมีผัก
หอมมาก
นี
เลย
เรื่องกลิ่นต้องยอมเขานะมาดามฟิน
่ ถูกเ
หอมจริงๆหอม
นะ ยอมจริง
ออ
อันนี้นะป้ายังไม่มีอันนี้มีหมดแล้ว
จริงๆหอมหอมทุกตัว
อ้าว
แน่แน่
วัน
อ้าว
แน่แน่
นี้ยังไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้โปรโมชั่นมาพอดี
นี่
ก่อนอื่นก่อนอื่นนี่คือขอเลยนะคะทุกคนที่กำลังดูรายการผู้หญิงทำมาหากินนะคะเอามือถือขึ้นมานะคะแล้ว
จัดมาเฟิร์นจัดมา
add ไลน์ไว้ก่อนเลย แอดฟินหนึ่งสองสามที่คุณจตุรงค์ add ไปแล้วนะคะหรือว่าโทรมาที่เบอร์
ง่ายนะง่าย
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะกดไว้ก่อนเลยเพราะโปรโมชั่นในวันนี้เนี่ยไม่มีคุ้มกว่านี้อีกแล้ว
อืม
โปรนะคะวันนี้นะคะเราซื้อน้ำหอมมาดามฟินสองขวดนะคะปกติแล้วราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะวันนี้ลดพิเศษสุดๆไปเลยนะคะสองขวดในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าโทรมาในรายการณตอนนี้เลยนะคะแถมฟรีไปอีกเลยน้ำหอมมาดามฟินขวดสีเขียวแถมเพิ่มไปอีกหนึ่งขวด
อืม
นี่
เป็นสามขวดแล้วนะ
สามขวด
อืม
อ่าฮะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเฟิร์นแถมโลชั่นน้ำหอมนะคะของมาดามฟินนะปกติแล้วสีละหลอดก็น่าจะโอเควันนี้พิเศษให้สีละสองหลอด
อ่าฮะ
เฮ้ย
ให้ไปเลยหกหลอดให้ไปเลยหกหลอดให้ไปแบบจุกๆเลยวันนี้โปรโมชั่นจุกๆจริงๆเนี่ยทำอะไรทำอะไร
นี่เท่ากับที่เห็นตรงนี้นี่คือมันเก้าชิ้นแล้วนะหนู
สั่งสั่ง
สั่งเลยเหรอ
นี่สั่งจริง
เออ
นี่สั่งเองจริงๆนะเนี่ยนี่พูดจริงเลยเนี่ย
เออเท่ากับวันนี้โปรนี้ซื้อสองแถมเจ็ดเลยนะพี่สุอ่าปกตินะคะเก้าชิ้นราคา
โปรนี้นะถ้า ว้าว
หกพันสองร้อยสิบบาทเลยนะมันหารมาให้เลยนะแต่วันนี้พิเศษ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณจะได้น้ำหอมมาดามฟินสามขวดนะคะแล้วก็โลชั่นน้ำหอมเอาไปเลยหกหลอดด้วยกันต้องรีบโทรมาแล้วตอนนี้นะคะแอดฟินหนึ่งสองสามนะคะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หกสี่หกหกค่ะ
นา
นี่เสน่ห์ของความหอมมันสร้างกันได้ง่ายๆในราคาที่จับต้องได้อ่า
ถูก ใช่และที่สำคัญอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรบางทีมันมีของที่มันไม่ใช่ของแท้ของปลอมตาม
อ่าฮะ
ซื้อนะ
ท้องตลาด
แล้วโปรอีก
ซื้อนาฬิกา
ซึ่ง
ทีครับ
ดีกว่า
ราคานี้เนี่ยมันเป็นราคาโปรโมชั่นแล้วมันไม่มีแบบดีกว่านี้อีกแล้วแล้วราคาก็จับต้องได้นะคะย้ำอีกครั้งวันนี้นะคะน้ำหอม Madame fin นะคะ
อืม
สองขวดแบบนี้นะคะสีแดงและก็สีดำนะคะซื้อปกติเนี่ยราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้เอาไปเลยอีกหนึ่งขวดเป็นสามขวดนะคะในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทยังไม่หมดเพียงเท่านั้นแถมอะไรคะคุณจตุรงค์
ยังไม่พอ โปรโมชั่นทั้งหมดหกหลอดคืออย่างละสองหลอดรวมกันเป็นหกหลอด
เออ
รวมเอาเข้าไปหมดเลย
เออ
เก้าชิ้นที่เห็นด้านหน้านี้
อ่า
ปกติราคา หกพันสองร้อยสิบ บาทแต่วันนี้จ่ายเพียงแค่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โทรมาที่เบอร์
โทรมาที่เบอร์ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หกครับ
หรือ ไลน์ แอด
ไลน์แอดฟินหนึ่งสองสามที่ลุงลง
แอดฟินหนึ่งสองสามนะคะ
อ่า
เลยนะคะ
วันนี้ ทั้งอิ่มอร่อย ทั้งได้เจอคุณพ่อคุณลูกพร้อมกัน และที่สำคัญได้หอมจาก Madame fin ด้วย ขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่สุขอบคุณค่ะ
เอาจัดไปคำ